นี่คือบริษัทผม บริษัทผมตรงนี้ เป็นบริษัทที่ เป็นทำเลที่ทองมากๆเลย ทำเลทองตรงนี้ ทำอย่างไรล่ะ ให้มาเช่าตรงนี้ได้ นั่นคืออะไร นั่นคือ connection ครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจเนอะ connection สำคัญยังไงนะฮะ การที่จะประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งก็คือ การที่มี connection เพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจเนอะ connection สำคัญยังไงนะฮะนี่ก็คือ แห่งหนึ่งนะครับในสาขาพร้อมพงษ์ธุรกิจแห่งหนึ่งในสาขาพร้อมพงษ์ของผมนะฮะก็ลงจาก BTS พร้อมพงษ์มานะเดินประมาณ2นาทีก็ถึงแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้เป็นย่านญี่ปุ่นเลยนะฮะแล้วดูนะครับว่าแต่ละที่เนี่ยจะมีคนเช่าเต็มตลอดนะฮะเต็มตลอดนะฮะถ้าตรงไหนเปิดเมื่อไหร่จะมีคนมาสวมทันทีนี่คือทำเลทองเลยและถามว่าถ้าเราอยากจะมาเปิดร้านในทำเลทองอย่างเงี้ยเราต้องรอให้ คนเช่าเก่าออกก่อน แล้วคนเช่าเก่าจะออกยังไงล่ะ ในเมื่อมันไม่ยอมออกอ่ะเราต้องรอครึ่งปี1ปี2ปี3ปีไปเรื่อยๆครับ ห้าม พลาดในการรอเช็ครายละเอียดครับ และตรงนี้นะแม่ นี่คือบริษัทผม บริษัทผมตรงนี้ เป็นบริษัทที่ เป็นทำเลที่ทองมากๆเลย ทำเลทองตรงนี้ ทำอย่างไรล่ะ ให้มาเช่าตรงนี้ได้ นั่นคืออะไร นั่นคือ connection ครับ ผมเนี่ยนะฮะพ่อของผมมีเพื่อนสมัยก่อนตอนนี้เป็นร้าน ขายหนังสือมือสอง ผมอ่ะทำธุรกิจขายหนังสือด้วยเป็นสำนักพิมพ์เพราะฉะนั้นครับก็มี connection ก็คือเอาหนังสือมาขายด้วยเราก็เลยมีความผูกพันกันแล้วก็รักกันกับเจ้าของ เจ้าของคนนี้เป็นใครครับชื่อคุณเปิ้ล ซึ่งสามีเธอเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะแต่ตอนนี้สามีเธออาจจะไม่อยู่แล้ว <coughs> นะฮะก็คือเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่เราก็มีความผูกพันกันอยู่เรื่อยผูกพันอยู่เรื่อยนะฮะจนมีวันหนึ่งเธอบอกว่าเธออยากจะออกไปแล้วไม่ทำธุรกิจแล้วก็เลยมาให้ผมนะฮะได้อยู่ต่อแล้วก็คือมาเช่าช่วงเลย และข้างล่างเป็นไงครับมี connection ต่อข้างล่างก็มีร้านคาราโอเกะก็เป็นเพื่อนกันอีกนะฮะเราก็เลยอยู่กันได้ดีมากๆเลยทำเลอย่างเงี้ยถ้าเราออกเมื่อไหร่นะคนจะเข้าทันทีนี่คือ connection เลยนะฮะการสร้าง connection เป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเวลาผมจะมีสัมมนามีการสอน มีการจัดสัมมนาหรือผมไปเรียนสัมมนาผมจะไปเรียนที่มี connection ถ้าเรียนออนไลน์จะไม่รู้จักเพื่อนๆกันตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะถ้ามีโอกาสเนี่ยไปเรียนทาง connection คุณจะมีเพื่อนๆเยอะแยะเลยเกี่ยวกับอสังหาก็เหมือนกันผมมี connection เพื่อนๆช่วยหาที่ดินเจ๋งๆให้เราก็จะหาที่ดินที่ซื้อแล้วมันกำไรได้ภายใน5ปีจะกำไร2เท่าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆในวันนี้คือคุณจะต้องมี connection ครับ connection หาจากไหนครับ หาจากที่เราเรียนสัมมนาและถ้าเป็นไปได้คนที่เก่งกว่าเราเนี่ย เราจะได้ เดินทางลัดเลยครับ โอเคครับทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้ใหม่นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นสิ่งสำคัญและคุณไม่อยากพลาดนะครับมันเป็นกุญแจบางอย่างที่จะปลดล็อกคุณได้ให้ติดตามนะฮะกด follow ให้ได้เลยนะครับแล้วกด follow แล้วก็ ดูใน Facebook หรือไม่ก็ search ใน Line นะครับเป็นเพื่อนกันใน Line ได้ @FujiFujisaki ครับเขียนคำว่า at นะฮะ @FujiFujisaki เข้ามาครับ บ๊ายบายเจอกันครับ
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า @FujiFujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ